ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสุโขทัย ตั้งอยู่เลขที่ สองสี่ห้า หมู่ สอง ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สกร.ระดับอำเภอเมืองสุโขทัย จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อยกระดับการศึกษาให้กับประชาชน ทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างมีคุณภาพ เพื่ออนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมสุโขทัย สอดคล้องกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปรัชญา สืบสานวัฒนธรรมสุโขทัย ก้าวไปศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ผู้สืบสานวัฒนธรรมสุโขทัย ใช้วิถีชีวิตพอเพียง เอกลักษณ์สถานศึกษา องค์กรแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต อยู่อย่างพอเพียง สกร.ระดับอำเภอเมืองสุโขทัย ประกอบไปด้วย หนึ่ง สกร.ระดับตำบลวังทองแดง สอง สกร.ระดับตำบลเมืองเก่า สาม สกร.ระดับตำบลบ้านกล้วย สี่ สกร.ระดับตำบลธานี ห้า สกร.ระดับตำบลปากแคว หก สกร.ระดับตำบลบ้านสวน เจ็ด สกร.ระดับตำบลตาลเตี้ย แปด สกร.ระดับตำบลบ้านหลุม เก้า สกร.ระดับตำบลยางซ้าย และ สิบ สกร.ระดับตำบลปากพระ โครงสร้างการบริหารงาน สกร.ระดับอำเภอเมืองสุโขทัย ประกอบไปด้วย กลุ่มอำนวยการ กลุ่มจัดการเรียนรู้ แบ่งออกเป็นกลุ่มงานจัดการเรียนรู้ กลุ่มงานพัฒนาวิชาการ กลุ่มงานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ บุคลากรของ สกร.ระดับอำเภอเมืองสุโขทัย ประกอบด้วย ข้าราชการจำนวน สองคน คือ นางสาวจิรวรรณ จันทชัย ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอเมืองสุโขทัย นางสาววรรณวิสา ฉ่ำเจริญ ครู มีพนักงานราชการจำนวน สิบสอง คน จ้างเหมาบริการจำนวน หก คน ภารกิจที่จะดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การจัดทำแผนของงบประมาณประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า การจัดทำหลักสูตรขนมไทยพื้นถิ่นที่เสี่ยงจะสูญหาย การดำเนินงาน Zero Dropout สกร.ระดับอำเภอเมืองสุโขทัย ดำเนินการสำรวจบุคคล นโยบาย Zero Dropout จำนวนทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบแปด คน แบ่งเป็นชาย สี่ร้อยสามสิบสี่ คน และหญิง สองร้อยห้าสิบสี่ คน พบตัวตน สามร้อยห้าสิบหก คน และไม่พบตัวตน สามร้อยสามสิบสอง คน ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ สองร้อยยี่สิบ คน เคยเข้ารับการศึกษา หนึ่งร้อยสี่ คน ไม่เคยเข้ารับการศึกษาหรือเตรียมความพร้อมการศึกษา สามสิบสอง คน สิ่งที่ต้องการให้สนับสนุน ด้านสุขภาพ สอง คน ด้านการศึกษา สิบสาม คน ด้านอุปโภคบริโภค สี่ คน ด้านส่งเสริมทักษะอาชีพ ห้า คน ด้านทักษะชีวิต หนึ่ง คน และไม่ประสงค์รับความช่วยเหลือจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน สาเหตุของการไม่พบตัวคือ ย้ายไปอยู่ต่างประเทศจำนวน ห้าสิบสาม คน อยู่ในเรือนจำหรือสถานพินิจ สาม คน เป็นพระเณร สาม คน ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด สี่สิบสาม คน ย้ายไปอยู่ต่างอำเภอ ห้า คน ย้ายไปอยู่ต่างตำบล ห้า คน ในการสำรวจครั้งนี้มีผู้ประสงค์เข้ารับการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน ไม่ประสงค์เข้ารับการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า คน จำนวนนักศึกษาในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วย ประถมศึกษา สี่สิบห้า คน มัธยมศึกษาตอนต้น สามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน มัธยมศึกษาตอนปลาย สี่ร้อยเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น แปดร้อยสี่สิบเก้า คน ข้อมูลณวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การจัดกิจกรรมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประชาสัมพันธ์ออนไลน์ผ่านเว็บไซต์สถานศึกษา และในเพจ เฟซบุ๊ก ห้องสมุด และสกร.ระดับตำบลทั้ง สิบ แห่ง จัดสถานที่เชิญชวนให้ประชาชนร่วมลงนามถวายความอาลัยไว้ที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสุโขทัยและสถานศึกษา ภารกิจการย้ายสกร.ระดับตำบลปากแคว เนื่องจากอยู่พื้นที่ต่ำและติดกับแม่น้ำยม ทำให้น้ำท่วมทุกปี ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่องการขับเคลื่อนคุณภาพการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้ประกาศใช้หลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมุ่งพัฒนาประชาชนที่อยู่นอกระบบโรงเรียน และประชากรวัยแรงงานให้มีสมรรถนะและทักษะจำเป็นต่อโลกยุคใหม่ ให้เป็นพลเมืองที่พึงประสงค์ พึ่งตนเองได้ และเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ภายใต้หลักความเสมอภาค ความเท่าเทียม และความยืดหยุ่นของโอกาสทางการศึกษา เพื่อขับเคลื่อนการใช้หลักสูตรฉบับดังกล่าว กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้คัดเลือกสถานศึกษานำร่องใน สิบ จังหวัด ได้แก่ ลำปาง สุโขทัย สุพรรณบุรี ปทุมธานี หนองคาย ร้อยเอ็ด ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ชุมพร และภูเก็ต โดย สกร.ระดับอำเภอเมืองสุโขทัย สังกัดสำนักงาน สกร.ประจำจังหวัดสุโขทัย เป็นหนึ่งในสถานศึกษานำร่องที่นำหลักสูตรไปใช้ครบทั้งระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อให้เกิดผลการเรียนรู้ตามสมรรถนะจริงของผู้เรียน ในการขับเคลื่อนการปฏิบัติจริง ยังมีปัจจัยท้าทายได้แก่ หนึ่ง โครงสร้างผู้เรียนที่หลากหลาย สอง ครูผู้สอนส่วนหนึ่งยังจำเป็นต้องการเสริมความเข้าใจเชิงลึก สาม ระบบนิเทศภายใน ดังนั้น การขับเคลื่อนหลักสูตรให้เกิดผลสัมฤทธิ์จริง จึงจำเป็นต้องมีการบริหารจัดการเชิงระบบที่บูรณาการ ครู ผู้เรียน กระบวนการเรียนรู้ ระบบประเมินผล ภายใต้การนิเทศกำกับติดตาม และสนับสนุนอย่างใกล้ชิดจากผู้บริหาร สิ่งที่จะขอรับการสนับสนุนจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุโขทัย คือ ขออัตรากำลังข้าราชการครู แทนข้าราชการครูที่เกษียณไป ขออัตรากำลังพนักงานราชการแทนครูสกรที่เกษียณไป ขออัตรากำลังข้าราชการบรรณารักษ์แทนอัตราเดิมที่เกษียณไป ของบประมาณสร้างโดม ของบประมาณจัดซื้อครุภัณฑ์